สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่จะมาดูกันเรื่องรูปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจนะคะ แล้วก็ เขียนคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ ติชมก็ได้ อันนี้เป็นเรามาเอางานพรีเวดดิ้งมาให้ดูนะคะ ที่ลูกค้าส่งมาให้เราดู บางครั้งลูกค้าอาจจะไม่ได้ลง หรือว่าลูกค้าก็ไปลงของเขาเอง แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะส่งมาให้เรานะคะ ก็ขออนุญาตลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ ที่ที่เอารูปมาลงนะคะ เป็นงานที่ เหมือนกับ เรามีความภาคภูมิใจที่ลูกค้า ส่งมาให้เราดูว่าอ๋อนี่นี่คืองานของเรานะคะ ทีนี้คือเดี๋ยวนี้จะเป็นเหมือนกับว่าช่องทางของ TikTok อะค่ะ เขาจะมีกฎเกณฑ์มากขึ้น ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเกี่ยวกับดอกไม้งานแต่งบ้านแต่งร้านแต่ง แต่งงานหรือว่างาน prop งานอะไรต่างๆนะคะ เป็นช่อจิ๋วช่อเล็กช่อเล็กนะคะ ก็ฝาก กดติดตามกดหัวใจให้นะคะ มันก็จะเปิดการมองเห็นให้นะคะ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้ค่ะว่าเออแบบอยากได้แบบนี้นะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ พวกนี้จะเป็นดอกไม้จริงดอกไม้แห้งนะคะ เป็น dry flower นะคะ by Kwanrins นะคะ K W A N R I N S สิงคโปร์ค่ะ